อำเภอบ่อเกลือเป็นหนึ่งใน 15 อำเภอของจังหวัดน่าน ถือเป็นหนึ่งในอำเภอท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดน่านในปัจจุบัน อำเภอบนภูเขาแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจนอกจากเกลือกันบ้าง ไปพบกันเลยครับ กับแนะนำ 5 ที่เที่ยว 5 ที่พักอำเภอบ่อเกลือ แนะนำ 5 ที่เที่ยวอำเภอบ่อเกลือ 1. บ่อเกลือโบราณ จุดกำเนิดของอำเภอบ่อเกลือก็คือบ่อเกลือโบราณแห่งนี้นี่เอง ในอดีตเคยเกิดสงครามเพื่อการแย่งชิงดินแดนแห่งนี้กันหลายยุคสมัย ถึงขนาดมีการขนานนามเกลือว่าเป็นทองคำสีขาว แม้ในปัจจุบันเกลือภูเขาหรือเกลือสินเธาว์จะไม่ได้มีค่าดั่งทองคำ แต่ก็ยังมีค่ามากพอที่ทำให้เกิดกระแสการท่องเที่ยว รวมถึงยังได้นำเกลือมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเกลือ สบู่เกลือ เกลือสปาขัดผิว และอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันที่อำเภอบ่อเกลือมีบ่อให้นำมาต้มเกลือได้2บ่อ โดยนักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวชมขั้นตอนการต้มเกลือได้ แต่จะมีการเบรกการทำเกลือในช่วงเข้าพรรษาของทุกปีครับ 2. อุทยานแห่งชาติขุนน่าน เป็นหนึ่งใน 7 อุทยานแห่งชาติของจังหวัดน่าน ภายในอุทยานมีบ้านพัก ลานกางเต็นท์ ดังเช่นอุทยานโดยทั่วไป โดยมีแหล่งท่องเที่ยวเด่นของอุทยานคือ น้ำตกสะปัน เป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีน้ำไหลตลอดปี ตัวน้ำตกมีอยู่ด้วยกัน 3 ชั้น แต่ละชั้นมีความสูง 3-6 เมตร ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ 20 นาทีจะถึงน้ำตกชั้นบนสุด ซึ่งถือเป็นชั้นที่สวยที่สุด โดยน้ำตกจะไหลลงมาคู่กัน 2 สายแบบในภาพนี้เลยครับ 3. ศูนย์ภูฟ้าพัฒนา เป็นโครงการในพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพ เมื่อครั้งทรงเสด็จมายังอำเภอบ่อเกลือ เมื่อปีพ.ศ. 2538 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูง โดยมีการส่งเสริมอาชีพ ก่อเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ และยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ศึกษาธรรมชาติ วัฒนธรรมท้องถิ่น และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน ภายในศูนย์มีเรือนประทับแรมเมื่อครั้งเสด็จทรงงาน มีกาดภูฟ้าจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษ มีร้านกาแฟภูฟ้ากาแฟสด ที่มีระเบียงชมวิวผืนป่าของอำเภอบ่อเกลือได้อย่างสวยงาม มีร้านจำหน่ายสินค้าของโครงการภูฟ้า เป็นสินค้าคุณภาพที่น่าซื้อของฝากมากมาย นอกจากนี้ยังมีห้องพักสำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานและนักท่องเที่ยวทั่วไปอีกด้วย 4. บ้านสะปัน เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่กำลังมาแรงมากของจังหวัดน่าน ที่หมู่บ้านแห่งนี้นอกจากจะได้มาสูดโอโซนอันบริสุทธิ์แล้ว ยังจะได้ฟินไปกับบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยหุบเขาและสายน้ำ ปั่นจักรยานยามเช้า มีหมอกขาวลอยเป็นฉากหลัง และยังมีลำธารอันเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำว้าให้ได้ชิลไปกับเสียงสายน้ำได้ตลอดทั้งวัน โดยที่พักส่วนใหญ่อยู่แนบชิดติดลำธาร รวมถึงที่พักอีกหลายแห่งที่ขยายตัวขึ้นไปอยู่บนภูเขา สามารถชมวิวบ้านสะปันได้อย่างสวยงาม 5. หยุดเวลาคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟวิวสวยมุมสูงที่ตั้งอยู่บนภูเขาด้านหลังสุดของหมู่บ้านสะปัน หากมาในช่วงฤดูฝนจะได้ชมนาเขียวงดงามอย่างที่เห็น โดยนอกจากเมนูกาแฟแล้วยังมีเค้กเบเกอรี่ให้เลือกทานอีกหลากหลายเมนู สำหรับสายดริปมีจำหน่ายกาแฟดริปชุดละ 300 บาท ที่หยุดเวลาคาเฟ่ได้เลือกใช้เมล็ดกาแฟจากดอยสวนยาหลวง แหล่งเพาะปลูกกาแฟชื่อดังประจำจังหวัดน่าน นอกจากนี้ยังใช้เครื่องคั่วกาแฟระดับโลกจากเยอรมันทำให้ได้กาแฟดาร์กคั่วกลาง เรียกได้ว่าที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่ขายวิวสวยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นร้านกาแฟที่จริงจังกับรสชาติกาแฟเป็นอย่างมาก รับรองถูกใจคอกาแฟอย่างแน่นอน แนะนำ 5 ที่พักอำเภอบ่อเกลือ 1. เฮือนฮิมมาง เป็นที่พักทำเลดีริมแม่น้ำมาง มีทั้งบ้านพักเป็นหลังๆ ห้องน้ำในตัว รวมถึงบ้านพักรูปแบบ A-frame ที่แม้จะเป็นห้องน้ำรวม แต่ก็อยู่ติดริมแม่น้ำแบบห่างกันแค่เพียงเมตรเดียว บรรยากาศดีมากๆบอกเลย 2. ปลายมางทางรัก ที่พักสุดชิคริมแม่น้ำมางที่ต้องบอกว่านักเดินทางชื่อดังอย่างคุณมาเรียนะไกลบ้าน ก็ได้มาพักและทำรีวิวที่นี่แล้ว ห้องพักมีหลากหลายรูปแบบให้เลือก ทั้งรูปแบบนอร์ดิก และรูปแบบคอนเทนเนอร์ มีมุมถ่ายรูปมากมาย นอกจากจะได้ฟินกับบรรยากาศริมลำธารแล้ว อาหารเช้ายังถือเป็นจุดขายของที่พักแห่งนี้อีกด้วย 3. อุ่นไอมาง เป็นที่พักในตำนานประจำอำเภอบ่อเกลือ จากยุคที่เคยมีทำเลตั้งอยู่ริมแม่น้ำมาง จนย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนทำเลมาอยู่ริมแม่น้ำว้า จากที่พักชิลๆราคาระดับกลางๆ ปัจจุบันได้อัปเกรดมาเป็นที่พักไฮโซระดับหรูหรา ราคาหลักพันปลายๆไปจนถึงหลักหมื่น ราคานั้นมาพร้อมกับบริการระดับ 5 ดาว เริ่มตั้งแต่ Welcome Drink ตามด้วย Afternoon Tea บริการนวดแผนไทย พาไปชมในห้องพักครับ บริการอาหารเย็น และนี่ก็คืออาหารเช้าครับ นอกจากนี้ยังมีบริการจักรยานฟรีอีกด้วย 4. บ่อเกลือวิว ถือเป็นที่พักแห่งแรกของอำเภอบ่อเกลือ ตั้งอยู่บนเนินเขา ทำให้สามารถชมวิวสวยๆ ได้วิวบ่อเกลือสมชื่อ บริการห้องพักสุดหรูมีมากมายหลายห้อง มีแผนผังห้องพักให้เลือกดู มีบริการรถทรานเฟอร์ไปกลับห้องพัก นอกจากนี้บ่อเกลือวิวยังเป็นที่ตั้งของห้องอาหารปองซา ซึ่งถือเป็นร้านอาหารตัวท็อปประจำอำเภอที่มีเมนูระดับภัตตาคาร มีเมนูแนะนำเป็นไก่ทอดมะแขว่น เต้าหู้กรอบทรงเครื่อง ยำผักกูด ขาหมูเมืองบ่อ เป็นต้น ในส่วนของอาหารเช้า บริการแบบบุฟเฟ่ต์มีเมนูให้เลือกทานมากมาย ตักกันจนอิ่มจุกไปเลย 5. มีสะปัน ที่พักทำเลริมแม่น้ำว้า ห้องพักทุกหลังมีระเบียง หันหน้าชมวิวลำธาร บรรยากาศสุดฟิน ฟังเสียงสายน้ำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ช่วงเช้าจิบชา พร้อมข้าวต้มร้อนๆ นั่งห้อยขาชมวิวเพลินๆไป ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำ 5 ที่เที่ยวกับ 5 ที่พักอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน อำเภอบ่อเกลือยังมีที่เที่ยวกับที่พักอีกเยอะเลยครับ แล้วผมจะนำมาเสนออีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ